สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอที่ดินแปลงใหญ่นะคะ เนื้อที่ 30 ไร่ มีด้วยกัน 2 โฉนดนะคะ อยู่ในเขตตำบลเนินขาม อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ เกษตรกรขายไร่ละ 180,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ติดสาธารณะ2ด้านนะคะ สาธารณะ2ด้านเป็นถนนลาดยางทั้งคู่นะคะ ด้านนี้เป็นโฉนดเนื้อที่ 24 ไร่นะคะ เป็นโฉนดเนื้อที่ 24 ไร่ หน้ากว้างโดยประมาณ 50 เมตรนะคะ ตั้งแต่มุมขวามือนะคะ จนสุดต้นยูคาชนแนวรั้วเพื่อนบ้านนะคะสำหรับโฉนดแปลงนี้ 24 ไร่นะคะ และต่อจากโฉนดแปลงนี้ไปเป็นเนื้อที่ 7 ไร่ ซึ่งจะไปออกถนนอีกด้านหนึ่ง ซึ่งเป็นถนนลาดยางเส้นเหมือนสาธารณะ เป็นถนนลาดยางเหมือนกันนะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ 40 เมตรด้านนู้นนะคะ เป็นลักษณะแปลงสองแปลงต่อกันเป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เนื้อที่ทั้งหมดบวกกัน2โฉนด 31 ไร่เราขายไร่ละ 180,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นโฉนดคุดแดง ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านมีพร้อมนะคะ ลงจากถนนเส้นหลัก 3211 ลงมาโดยประมาณถึงหน้าแปลงที่ 800 เมตรนะคะ มีสาธารณะ2ด้าน อันนี้ด้านนี้ก็เป็นถนนลาดยาง อีกด้านหนึ่งก็เป็นถนนลาดยางเหมือนกันนะคะ ไฟฟ้าอยู่หน้าที่เลย แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เป็นที่ดินแปลงใหญ่พอสมควรนะคะ เนื้อที่มีบ่อบาดาลให้ด้วยนะคะ1บ่อ แล้วก็มีโครงสร้างบ้านของโมเดิร์น1หลังนะคะ สามารถมาต่อเติมแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ ราคาถูกนะคะ ลงจากถนนเส้นหลักแค่ 800 เมตร พื้นที่ทั้งหมด 31 ไร่นะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียด 0925816638 ทิปนะคะ แอดไลน์สอบถามรายละเอียดและนัดดูได้นะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ค่ะทิปฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ค่ะบายทิพย์อ่างทองนะคะ สวัสดีค่ะ